สำบายดี FC บาปีเตอร์มื้อนี้ก็อยู่กับอ้ายพี่โบนะครับ มาได้เจอครั้งแรกอีกแล้วครับผมนี่
อ๋อ
ดีใจได้เจออ้าย
ดีใจวะเอา
สบายดีอ้าย
สำบายดีบาวปีเตอร์สำบายดี
ครับ
FC บาวปีเตอร์กันแล้วกันห่วยมากมื้อนี้เจออ้ายเป็นจังไดอยากฮู้จักอีหยัง
สบายดีเด้อครับ โอ้ เจออ้ายดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจ
ดีใจ ห่วย
ดีใจมากๆเลย
ออกไปแต่ตื่นเต้นแต่เนาะ
ดีใจเพราะว่าหลายปีเลยไม่ได้เจออ้ายเนาะ
เอาจังซี่ดีกว่าเข้าเนื้อกันดีกว่าพออ้ายอยากฮู้จักอีหยังอยากถามยังไง
โอเค แต่จริงๆจะถามอ้ายอยู่เนาะว่าได้
อืม
อยู่เมืองไทยนี่หลายปีแล้วบ่เห็นเพิ่นตลอดอะนะเห็นถ่ายลงคลิปตลอดอะนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแบบนั้น
แม่นครับ
แบบนั้น
ครับ มาเฮ็ดงานหยัง
อืมที่อยากฮู้คือ
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ จังไดอยู่นี่นะ
อ๋อคือเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะ
แม่น แม่นครับ
ก็คืออยากตอบน้องแล้วก็ตอบ FC บาวปีเตอร์กันแล้วกันนะครับบาวบูโซลาร์เซลล์แค่ลาวนะครับเป็นคนแขวงจำปาสักนะฮะเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่21แล้ว
ครับ ครับ อ๋อ โอ้
ไปไปมาๆเด้
ไปไปมาๆบ่
แม่นงานเฮ็ดก็ถือว่ามีหลากหลายนะตอนที่เขามาเทื่อแรกเฮ็ดงานอยู่ที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับแบกอยู่เนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปเฮ็ดงานช่างเชื่อมแหน่เฮ็ดงาน เป็นลูกน้องเขาแหน่สุดท้ายก็มาเฮ็ดงานเป็นลูกน้องที่เป็นผู้ซอยช่างไฟอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อตอนนี้บ่
นะครับแม่นเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วงานตรงนี้นะบาวปีเตอร์นะ
อ๋อ โอ้
แต่ว่าที่นี่มื้อนี้ที่ได้มาก็ได้เห็นบาวปีเตอร์
ครับ แม่นครับ
ก็เลยทักทายบาวปีเตอร์ก็มาหาเนาะ
<laughs> แม่นมาหาอ้าย
อยากถามข่าวก็ได้ฮู้จักเนาะ
แม่นครับ
ว่าที่นี่บาวปีเตอร์นะฮะ
ครับ
ฮู้จักบาวบูได้จังได
ฮู้จักอ้ายบ่ แต่ก่อนก็เห็นอ้ายเฮ็ดลงคลิปเนาะ
อืมอืม
2018พี่น้อง หลายปีเนาะจักปีเลย 2018 ไปนั่นไปนี่ไปถ่ายบรรยากาศถนนหนทางก็เลยจับกดติดตามพี่น้องเอ้ยกดติดตามอ้ายเพิ่นก็เลยแบบมาเจออีกบัดนี้ก็เลยอยากจะเฮ็ดช่อง
อื ม อืม อ๋อ
YouTube ก็เลยให้แรงบันดาลใจจากอ้ายนี่แล้ววะ
อ๋อ แล้วบัดทีนี้เห็นคลิปอ้ายลง
จังซี่
YouTube ไปเนาะ
แม่นครับ
แต่ประเด็นที่สงสัยอะที่อ้ายไปน่ะมีอิหยังที่สงสัยว่าเฮ้ยอ้ายเลาคือไปได้เลาเฮ็ดอิหยัง
อันนี้ก็สงสัยอยู่เด้ว่าเอ๊ะอ้ายคือเฮ็ดได้คือไปเป็นเมิดรู้จักเมิดสถานที่นั่นสถานนี้นี่แหม
สงสัยจั่งใด อา อ๋อ
ก็เลยตั้งใจสิเฮ็ดคือเพิ่นสินะเรียนแบืบ
อ ม
อยากเฮ็ดแบบอ้าย
อา
ก็เลยมาได้มาจุดนี้เนาะ
อ้าว
แม่น
ก็คือจั่งซี้เนาะ
ครับ
ด้วยงานที่บ่าวบูเฮ็ดคือเป็นผู้ช่วยช่าง
อ๋อ
ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำสิสูบตามป่าตามดงนี่นะ
คือ อ๋อไปตลอดบ่อ้าย
ไปตลอดไปตามแขวงจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
โอ้ โอ้หลายจังหวัดเนาะ
แล้วก็สิ่งที่ไปเนี่ยหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราต้องมีบัตรถูกต้องตามกฎหมาย และสองคืออ่านภาษาไทยพอได้
อ๋อ อ๋อตอนนี้อ้ายนี่คือได้แล้ว
ก็คือพอได้แล้วนะแต่บ่เก่งนะและก็สิ่งที่เรารู้คือเส้นทางที่เราไป
คือพอได้เนาะตอนนี้อ๋อ ครับผม ครับ
ด้วยความที่เราไปดู๋ไปบ่อยเราก็เลยจดจำไว้
อ๋อเนาะ
ว่าประเทศไทยน่ะเส้นทางหลักๆของประเทศไทยน่ะ
แม่นๆ ครับ
มีอยู่จักเส้นทาง ก็สิมีเส้นทางหมายเลข1 2 3 4
แสดงว่า เฉพาะเส้นทางประเทศไทยเดี๋ยวฮู้มาแล้ว
ก็รู้แต่ยังบ่ทันเบิดมันสิมีเส้นทางหลักเส้นทางรอง
ซุม อ๋อ
นะเส้นทางหลักๆก็คือรู้แล้วหมายเลข1ก็พหลโยธินไปทางเหนือ
ครับอ๋อ
หมายเลข2 ก็เป็นถนนมิตรภาพนะไปทางหนองคายนะ
ครับ ครับ อ๋อ
ไปบ้านเราไปลาวเนาะ
แม่นครับ
หมายเลข3ก็สุขุมวิทไปทางภาคตะวันออกนะไปจังหวัดตราดหมายเลข4ก็ถนนเพชรเกษมนะออกไปทาง
อ๋อ โอ้ แสดงว่าอ้ายนี่
ภาคใต้ของประเทศไทยและส่วนมากก็สิเป็นเส้นทางหลักเส้นทางรองออกไปเนาะเส้นทางที่เพิ่นสร้างใหม่
อ๋อ บ่
และรองไปก็เป็นเส้นทางหลวงชนบท
อ๋อครับ
และก็เป็นทางอบต.
แล้วก็เป็นทางหมู่บ้านเฉียวออกไป
ครับ แสดงว่า
เส้นทาง 2หลัก3หลัก4หลัก
อ้ายนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
และก็เส้นที่มี FCC เพิ่นเข้าใจและเพิ่นก็ฮู้ว่าบาวโบ้เนี่ยคือไปถึก
แม่น
แล้วฮู้จักจังใดบางคนก็ว่านั่นนะ
อ๋อก็เลยแบบไปเฮ็ดงานตลอดเนาะอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
แม่นเพราะว่ามันก็มีป้ายบอกเลยเฮาอยากไปไสก็เบิ่งตามป้ายคือเฮาอยากจะไปสระบุรี
ครับ
อ่ะ
อืม
เฮาก็ไปถนนหมายเลข1พหลโยธินออกไปผ่านวังน้อยผ่านอยุธยาไปหอสระบุรีปึ๊ก
อ๋อ
แล้วก็ไปพ้อกับหมายเลข 2ที่ออกไป
ครับ
โคราชแล้วก็ออกไปบ้านเฮา
แม่นแม่นครับ
นะ
อ๋อแล้วตอนนี้อ้ายได้ครอบครัวไป
อ๋ออ้ายมีแฟนสร้างครอบครัวแล้วไป
อ่ะ อ๋อสร้างครอบครัวแล้วไป
แม่นอ้ายมีก็มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะ
อ๋อครอบครัวแฟนอยู่ทางไหนอยู่บ้านเฮาบ่หรือว่าอยู่ฝั่งไทย
ตอนนี้แฟนเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยนะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนทางจังหวัดขอนแก่นแฟนวาวโบนะ
อ๋อ อ๋อได้แฟนคนไทยเนาะ
แม่นแม่นแม่นด้วยความที่ฮักกันส้
โอ้โอ คุณ
ร้างครอบครัวอยู่นำกัน
มาเจอกันอยู่ไสอ้าย
เจอกันอยู่ที่สมุทรปราการ
เฮ็
สมุทรปราการ
ดงานนำกันบ่หรือจังได
บ่น้องมันก็ไปเรียน
โอ
น้องมันไปเรีย้น
แสดงว่าอ้ายหล่อเลยเนาะ
อ๋อ
ว้ายหน้าตาดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
จังว่า น้องมันไปเรียนก็เลยด้วยความที่เราอยากรู้จักน้องก็เลยไปถามน้องก็เลยมีความสัมพันธ์กันแล้วก็เลยแบบ
อ๋อครับ
แล้วก็ตกลงกันอยู่ร่วมกัน
อ๋อตอนนี้ก็ยังแฟนอยู่บ้านตอนนี้
ตอนนี้ก็เฮ็ดงานอยู่บ้านนะฮะตอนนี้มื้อนี้เราอยู่ที่สวนลุมพินี
อ๋อได้ลูกจักคนแล้ว
ตอนนี้มีลูกกัน2คน2คนแม่น
สองคนอันนี้เว้าได้เนาะประเด็น
ได้
แต่ว่า
ลูก2คน
ลูกสองคนนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายทั้ง2คนนะคน
แล้วเป็นสัญชาติหยังอ่ะ
ลูกเกิดมาก็เลยสัญชาติตามแม่เลย
อ๋อตามแม่เลย
แม่น
แต่ว่าอ้ายได้ซันเป็นสัญชาติไทยบ่ตอนนี้
บ่อ้ายก็เป็นคนลาวคือเก่าก็ถือว่าเฮ็ดงานตามบัตร
อ๋อ
MOU อยู่
อ๋อตามเป็นบัตร MOU เนาะระบบ
นะ
MOU ตอนนี้คิดว่าอ้ายเป็นคนสัญชาติไทยบ่แม่นเนาะยังบ่ได้บ่
แม่น มันก็บ่ได้ได้ง่ายๆเด้เฮามีแฟนเป็นคนไทยนะ
อ้าว
มันจะมีอยู่2ระบบที่เฮาอ้ายคิดซื่อๆเนาะ1 เฮาอยู่นำกันโดยทั้งบ่ทันได้จดทะเบียน
ครับ อ๋อ
2ก็อยู่นำกันโดยการจดทะเบียนแล้วก็ดำเนินการโดยการขอสัญชาติ
ครับ
อาจจะบ่ได้ทันทีหรอกก็ใช้เวลา อยู่โดนเติบ
อ๋อ
เกือบจะบ่ได้พู้นแหละ
อ๋อ
นะ
คิดว่าอ้ายข้อยยังคิดอยู่เลยว่าเอ้ย อ้าย มันเป็นสัญชาติไทยบ่ข้อยบ่ฮู้ได้ว่าเจ้าเป็นคนลาวเนาะ
บ่ เอาติ
อ่ะข้อยว่าอ้ายนี่อยู่ไสเนาะเห็นถามบ่าวมิตรว่า อยู่เพชรบูรณ์บ่อ้ายนี่ยังคิดอยู่เด้ผมยังคิดแม่นครับ
อ๋อยังคิดอยู่ เอาได้ฮู้ได้แนวใดว่าอ้ายเป็นคนลาว
บัดเบิ่งคลิปไปต่อไปอ้ายก็อยู่ปากเซเนาะโอ้ก็เลย
อืม
คิดว่าอ้ายเป็นคนไทยอะนะแต่ก่อนนะ
อืม แบบนั้น
แม่นเบิ่งคลิปแรกๆคิดว่าอ้ายเป็นคนไทย
อ๋อ
แม่นเว้าไทยชัดแจ๋วเลยเว้าหยังฮู้จักหมดอะนะ ไปไสมาไสก็ฮู้หมดจังซี่นะ
กับ อ๋อก็เป็นด้วยความที่เราแบบต้องศึกษาก่อนที่เราไป
เออ อ๋อ
ศึกษาแหล่งที่เราจะไป
แม่น
สิ่งใดที่เราเว้าผิดกับคนไทยเพิ่นคอยบอกคอยสอน
อ๋อแม่นแล้วครับ
แล้วก็น้อมรับคำที่ผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไขในตัวเราเอง
ครับ
นะบ่าวปีเตอร์นะคือตอนนี้นะเราอยู่ที่สวนลุมพินีนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่จะเกือบ6
ครับผม
โมงแล้วเด้บ่าวปีเตอร์
อ๋อแม่นครับผมครับ
เห็นอ้ายครั้งแรกนะ บ่าวปีเตอร์เห็นอ้ายเฮ็ดหยัง
ครับ เห็นอ้ายครั้งแรกบ่
แม่น
เห็นอ้ายคือไปหาถ่ายคลิปเนาะ
อืม
หาถ่ายคลิปคือคักแท้ว่าเป็นถนนหนทาง
อ๋อ
อันที่ว่าถนนแบบมี10เลน10เลนหลายกว่านั้นป๊าคือคักแท้
นี่แหละสิ่งที่คนลาวอยากรู้ว่าสิ่งที่บ่าวโบ้ไปถ่ายนี่เป็นเรื่องจริงหรือเป็นภาพ
อา แม่น
หลอกลวง
อ๋อ
แต่สิ่งที่คนอยากรู้เนี่ยบ่าวปีเตอร์
แม่น อยากรู้เนาะ
นะเพราะฉะนั้นบ่าวโบ้ก็จะมาบอกว่าสิ่งที่บ่าวโบ้ไปน่ะมันคือเรื่องจริงนะถนนประเทศไทยจะใหม่อยู่ตลอดเวลา
แม่นครับผม ครับ
เนี่ยจากถนนเส้นหลักไปถนนเส้นรองจากถนนเส้นรองถนนอบต.ไปทุ่งนา
อ๋อ แม่นๆๆคือว่าเบิดเนาะเส้นทางนั้นไปเบิด
แม่นเส้นทางที่เราไปคือเส้นทางไปทุ่งนาประเทศไทยบ่แม่นเส้นทางแบบทางเกวียนเด้
อืม อ๋อ
บ่คอนกรีตก็ลาดยางเลยเด้เข้าป่าหาเห็ดก็เป็นทางอย่างดี
อ๋อ
ได้เห็นเนี่ยเคยสงสัยอยู่ว่าปีเตอร์ว่าเป็นหยังถนนหนทางบ้านประเทศไทยมันคือดีแท้
แม่นข้อยยังคิดอยู่เดะ
เอออยู่ในป่าเพิ่นก็ยังสร้างถนน
เออ ขนาด อยู่ในป่าก็ยังมีคอนกรีตอะ
อ๋อ
บัดอยู่บ้านเราดิ ไปคนละแบบเลยเนาะ
คือด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบว่ามีประชากรเยอะ
เออเป็นเพราะหยัง อ๋อ
พอมีประชากรเยอะแล้วประเทศไทยเพิ่นมีธุรกิจ
มีธุรกิจหลายเนาะ
แล้วประเทศธุรกิจปึ๊บเพิ่นจะมี
ครับ
การเสีย ภาษี
อ๋อ
ให้กับรัฐบาลและภาษีเหล่านั้นจะคืนย้อนมาหาพวกเขา
ครับผม
นะภาษีเหล่านั้นก็คือไปสร้างถนนหนทางให้เขาได้มีการเดินทางที่ดี
ครับ
นะถนนดีการค้าขายดีการเดินทางสะดวกสบายแล้วบุคคลก็มีเงินมาเสียภาษีรัฐบาล
อ๋อ แม่นๆๆ อ๋อแบบนั้นเนาะ
แบบนั้นแล้ว รัฐบาลเพิ่นก็รัฐพัฒนาประเทศชาติบ้านเพิ่นก็ด้วยภาษีของเพิ่นเนี่ย
ครับ
ที่ประเทศภาษีของประชาชน นะและสร้างสวัสดิการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาล
ครับ อ๋อ
แต่สิ่งที่บ่าว ปีเตอร์ต้องเรียนรู้การไปงานในประเทศไทยคือเรียนรู้เอาสิ่งดีๆเพื่อไปบอกเล่าสู่หมู่ฟังเนี่ย
ครับผมครับ แม่นครับ อันนี้ก็ขอบคุณอ้ายเนาะ
อ๋อฮะ
ที่เว้าให้ฟังแนะนำให้สิ่งดีๆเนาะ
เป็นเรื่องราวดีๆ
จบหรือบ่
ดีใจบ่ที่ได้ฮู้
ดี ดีใจได้เห็นอ้ายตัวจริงพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่
โอ้ ยเขินเด้เขินเด้
ดีใจอีหลี
นั่นก็เป็นเรื่องเล่าที่เราอยากถ่ายทอดให้คนได้ฮู้เนาะนี่คือ
แล้วก็ แม่นเพราะว่า น้องปีเตอร์เนี่ยยังบ่มีประสบการณ์แบบเรื่องนี้เนาะการพูดการเว้าและการถ่ายคลิปนี่ยังบ่เก่งปานใดเด้อ FC พี่โบแล้วก็ FC บาปีเตอร์นะครับอันนี้บาปีเตอร์ก็ตั้งใจอยากเฮ็ดใจมักเรื่องนี้เนาะ ถ้าบ่เฮ็ดช่อง YouTube ก็บ่ฮู้ไปทางไปอีกพี่น้อง ไปทางใดก็บ่เป็นซุมื้อนี้ก็พอไปได้อยู่ แม่นพอรู้จักหลายๆคนจังซี่นะ
ฝากเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นฝากแนวทางพี่น้อง
ใครที่มักในเรื่องราวของการนำเสนอของบาวปีเตอร์ก็อย่าลืมเข้าไปกำลังใจให้บาวปีเตอร์นำแน่กันแล้วกันเนาะ
อ่ะ ครับผม ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็
บาวปีเตอร์เนาะ
ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับผมกับ
สบายดีสวัสดีคร
สวัสดีสวัสดีคัรับ
บ